Blue corner, he is 23 years of age, stands 170 centimeters tall, with a record of 36 fights,
วันนั้นนะเป็นการชิงที่3 ในศึกมวยรอบครับ
22 wins with one draw, representing Cambodia. Please give it up for Phean Sopha.
หนุ่มจากกัมพูเชียครับเพียรโสภาครับ วัย 23 ปี 170 เซนติเมตรครับ หมัดนี่พลังหมัดนี่ใช้ได้ครับและที่สำคัญก็คือความทรหดอดทนของแกนี่แม่ ไม่เป็นสองรองใครครับเพียรโสภา
และคู่ชกของเขาจากมุมแดงครับ อายุ 26 ปีจากอุบลราชธานีประเทศไทย สูง 170 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 60 ไฟต์ชนะ 43 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือให้เพชรน้ำงาม ฟิล์มกรองแสง Extra Cold from Thailand
นี่ก็อีกคนนึงครับพ่อค้าไอศครีมที่ต่อยมวยได้นิดหน่อยครับ อดีตแชมเปี้ยนของเวทีมวยราชดำเนิน ไอหมัดไร้ตำราครับเพชรน้ำงามฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโค วัย 26 ปีครับสูง 170 เซนติเมตร ถ้ามวยสากลก็ต้องเปลี่ยนเป็นอารอนไพรเออร์เลยครับไม่มีสไตล์ครับ
ยิ้มหวานเชียวเพชรน้ำงาม ดูสัดส่วนครับ170เท่ากัน64กิโลกรัมครับ23กับ26ปีครับ ประสบการณ์เนี่ยเพชรน้ำงามเหนือกว่าบานครับ เวทีใหญ่ๆก็เป็นแชมป์มาแล้วครับ แต่อย่างที่บอกครับรอบที่ผ่านๆมานี่เพียรโสภาแกโชว์แล้วครับว่าแกอึดมากๆครับ
แล้วก็ต่อยน็อกมาด้วยนะครับเพียรโสภา อ้าวหวดไปก่อนแล้วครับโอ้โหพับนอกครับแรงๆครับ กาดมวยสบายๆนี่เลยครับสไตล์เขาครับ
โอ้แล้วก็ดูแกเตะนะครับเพชรน้ำงามเตะใกล้ๆก็เตะได้ครับ ดูครับ ยกแรกยังชิวๆครับ <laughs> ดูหน้าตาเพชรน้ำงามครับแม่วันนี้ดูจริงจังครับ <laughs> โอ้มียักคิ้วยักไหล่ครับเพชรน้ำงามนี่ถีบหน้าอีก
อ้าวถีบได้อีก โอ้จะไปเสียสมาธิไม่ได้เลยครับเพียรโสภาครับ มาแล้วครับ 1-2 แล้วก็แข้ง
โอ้อีกอย่างที่น่าสนใจเพชรน้ำงามนี่เป็นมวยที่สายตาดีมากครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับ แต่แกสับได้แรงมากๆครับ
แข้งขวาไปครับ
จับเตะครับ แล้วเพชรน้ำงามนี่ลักษณะการเตะแกไม่เหมือนนักมวยคนอื่นๆครับแกอาศัยหน้าแข้งเลยครับ ดูครับ
อยู่ใกล้ๆยังต่อยไม่โดนเลยครับเพียรโสภา
โอ้สายตาดีด้วยครับ
อ้าวฮุกซ้ายระวัง
อ้าวฮุกขวาก็ต่อยคืนครับโอ้
โดนแล้วเก็บอาการดีเยี่ยมครับ ต่อยังไม่ถึงนะครับเพียรโสภาครับหมัดหนักๆวันนี้แม่ ยังทำอะไรเพชรน้ำงามไม่ได้ครับ
แม่วันนี้ไม่เล่นเลยครับเพชรน้ำงามครับ <laughs> แม่ปกตินี่ต่อยไปยิ้มไปครับ
แข้งซ้าย จิ้มลำตัวไปยังเฉยๆครับ โอ้ยเบี่ยงหมัดมาน่ากลัว
มีอัปคัตครับโอ้แต่หมัดเพียรโสภาจะไปล้อเล่นไม่ได้ครับเพชรน้ำงามครับโดนขึ้นมานี่ชักได้นะครับ แล้วดูแกเอียงจับประคัดครับ
ต่อยไม่ถึงครับเจอแข้งของเพชรน้ำงาม หวดล่าง โอ้โห ดูแล้วอาวุธนี้ทีต่อทีนี้เพชรน้ำงามนี้น้ำหนักดีกว่าครับ ผ่านยกแรก
<laughs> ยังดูสบายๆครับเพชรน้ำงามขณะที่เพียรโสภานี่ น่าจะเครียดแล้วล่ะครับดูหน้าตานี่บ่งบอกเลยครับ ดูจังหวะต่อยลำตัวแล้วก็ตามด้วยแข้งครับ ดูครับแม่
แหมนี่คือสไตล์ของเขาเลยครับเพชรน้ำงาม
อย่าชวนไปเที่ยวด้วยเลยครับเพชรน้ำงามเนี่ยครับ
เที่ยวแล้วไม่ค่อยอุ่นใจครับ เหวี่ยงหมัดไม่โดน โอ้โหโดนครับ
โอ้โดนนะครับหมัดนี้ แต่ก็ยังดีโดนถักๆไปครับ แล้วนี่ดูแข้งครับเตะทั้งบังเลยนะครับ
ขึ้นก้านคอเลยนะครับ โอ้โหผลักออกไปแล้วก็หวดไปที่ชายโครง ยกสองครับ ลุยกันต่อ โอ้เดินหน้าจ้วงเลยครับเพียรโสภาครับ
ยังนิ่งๆครับเป็นน้ำงามจับแม่ก็ยังไม่เตะครับ จับเตะครับ เตะอีกทีครับโอ้โห หน้าตาดูแกไม่ยี่หระเลยครับเพชรน้ำงาม ดูท่าแกโอ้โห
แกมองด้วยหางตาแล้วก็โยกหลบนิดๆเลยครับ
จิตวิทยาสูงส่งมากๆครับ
โอ้ยก้มไปเจอเตะช้อนขึ้นมาครับ
แข้งหนึ่งครับ โอ้กลายเป็นอาวุธเพียรโสภานี่ดูป่อแปะไปเลยครับ ทั้งที่จริงๆก็เป็นคนหมัดหนักใช้ได้นะครับ
แต่ว่าเตะต่อยไปตรงไหนนี่ไม่มีสะเทือนจริงๆครับอ้าวโดนครับแหมจะไปโยกหลบเป็นพี่มาศครับ ปรากฏว่าโดนนะครับ
แหมโดนแต่ยังดีครับยังโดนปลายหมัดนะครับ
เอาคืนนะครับจะเอาคืน
เอาคืนเลยครับ เอามาต่อยผมเหรอต่อยผมเหรอ เอาอย่างนี้ก็สนุกสิครับ อ้าว
โอ้โหคนละทีคนละคำเลยครับ ถ้าแลกกันในเพียรโสภานี่บอกว่าเข้าทางเลยครับ
เพชรน้ำงามบอกชอบเหมือนกันครับ
จะเตะไม่โดนครับเพียรโสภาเข้าไปจะขวายังขวาไม่ได้เจอแข้งของเพชรน้ำงาม
จับมาหวดไหมครับ
ปาบเข้าไป
ตีเข่าดังครับเอา ดันดันดันจะทำยังไงครับเตะไหมโอ้โหเป็นเข่าแทนครับ
สายเตะอัดเข้าไป
โอ้แกออกได้ทั้งสองแข้งเลยนะครับดูครับ โอ้แล้วเป็นคนที่ แม่ต่อยมวยได้ผ่อนคลายมากๆดูครับกาดไม่มีเลยครับ โอ้เพียรโสภาเองก็ต่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างครับ
หัวโอ้โหเต็มเต็ม
โอ้ดูทรงออนแอนออนแอนแบบนี้ไม่น่าเตะหนักครับ
แม่โดนแค่หมัดเดียวครับหมัดเพียรโสภา
เดินสายหัวเข้ามาครับเพียรโสภาโอ้โห้
โอ ยเค็มๆมันๆครับ โดนเต็มๆปาก สายคำไว้แค่หวด
หัวซ้ายอีกทีครับ ขำหวดขวาครับ
หมดยกครับ
หมดยกสองครับโอ้ย ก็ยังดูสบายๆครับเพชรน้ำงามส่วนเพียรโสภาครับคิดหนักครับ นี่ครับหมัดแรกกับแข้งครับ
โอ้โหเกี่ยวแล้วก็ต่อยแหลกเลยครับเพียรโสภา
แต่มันไม่โดนนะครับ
ดูครับโอ้โหดูนี่เต็มหน้าอกครับประทับรอยตาไว้ครับ หวดไปครับบริเวณหน้าขานี่โดนนะครับแม่แต่ว่าไม่เป็นไรครับ 3-4 หมัดครับ
โอ้โหพอคืนแข้งเดียวนี่ โดนครับน้ำกระจายครับ จากนั้นโกรธครับโกรธปุ๊บ หวดเต็มๆครับ
โอ้โหเจอหมัดเพียรโสภาเหมือนกันนะครับหมัดเหวี่ยง
เพียรโสภาก็โดนหมัดของเพชรน้ำงามเหมือนกันครับ โอ้แต่ต้องยอมรับเพียรโสภานี่แกอึดจริงๆครับ นี่ครับโอ้ยปากสั่นเลยครับ โอ้ยคอแทบหักอะครับ
เอาละครับไปดูกันต่อยกสุดท้ายครับ เพชรน้ำงามกับเพียรโสภา โอ้ยกที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าอาวุธของเพชรน้ำงามนี่หนักจริงๆครับ เอี่ยวตัวเตะบิดตัวเตะนี่โอ้โหทำให้เพียรโสภานี่ชะงักไปหลายจังหวะมานะครับเกี่ยวไว้เจ้าคืน หัวต่อ
หวดด้วยแข้งครับหวดด้วยแข้งครับโอ้แข้งนี่ แล้วเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับเพชรน้ำงาม
แต่ก็ยังเดินเข้าหานะครับเพียรโสภาครับ แต่เดินเข้าไปรับครับ เตะแล้วก็คาไว้เลย
แต่ก็ทนยิงร่างกายกันนี้แกร่งมากครับดูเดินอาดเข้ามารับแข้งเนี่ยครับ
โอ้โห
ดูว่าคนเดินจะท้อหรือคนเตะจะเหนื่อยครับ
แม่ยืนรอรับสบายๆเลยครับเพชรน้ำงามครับ หวดเข้าไปอีก หลอกจะเตะซ้ายแต่เป็นขวาครับ ทิ้งกาดสบายๆมั่นใจเลยครับ
มั่นใจแล้วครับว่าพลังหมัดของเพชรน้ำงามนี่พลังหมัดของเพียรโสภานี่ทำอะไรแกไม่ได้ครับเพชรน้ำงาม
อ้าวโอ้ยโดนขวา ยังไม่เป็นไรครับโอ้โหสโลว์ขึ้นก้านคอครับ
โอ้โห
โอ้โหเสียบซ้าย
ปักศอกเข้าไปอีกเอา ดูหน้า
แม่ยิ่งไปยั่วเพียรโสภาก็ยิ่งโมโหแล้วครับ
โอ้โหก็สมาธิหลุดกระเจิงหมดครับเพียรโสภา
หวดแข้งขวาอีก วนออกมาครับ ทีบ หรือประมาณนาทีเศษๆครับ แม่ดูแล้วระบบหายใจก็ยังยอดเยี่ยมอยู่ โอ้ย
แม่ต่อยไม่ยังไม่ถึงกับโฟกัสเต็มๆครับเพียรโสภา แม่เพชรน้ำงามแกก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับ โอ้อีกแล้วครับเอา
เดินเข้ามาครับฮุกซ้าย โอ้โหเจอแข้งซ้าย เททิ้งล้มลงไป โอ้เพียรโสภาก็คงหนักใจเลยครับ
แต่ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจแกครับสู้จริงๆครับเพียรโสภาครับ โดนเท่าไรก็ไม่มียอมครับ
คือต่อยสุดแรงแต่สุดแรงแล้วเพชรน้ำงามก็ไม่มีอาการเลยครับ โอ้ยเอาโดนหมัดขวา ยืนจังก้ารอเลยครับ
มาดูป้ายหน้าครับ โอ้ หมดยกครับแล้วดูความน่ารักของเพชรน้ำงามครับ <laughs> โอ้ต่อยกันแทบเป็นแทบตายครับ ยิ้มหวานครับ <laughs> ฟันหน้านี่ไม่มีแล้วครับดูภาพช้าครับ
นี่ครับแหมแข้งขวานี่หวดเต็มปากเต็มคำครับเพียรโสภาลงทุนเอาชายโครงรับแล้วก็คืนครับแต่ก็โดนซ้ำอีกแข้งหนึ่ง แหมขวาไม่พอซ้ายตามมาอีกทีครับ
โอ้แกต้องไปเอ็กซเรย์ซี่โครงเลยหรือเปล่าครับเพียรโสภาครับโอ้โหโดนแต่ละแข้งนี่ โอ้หนักจริงๆครับ นี่ครับเหนียวก้านคอแบบ slow life ครับแม่ ต่อยก็หลุดครับเพียรโสภา
เข้ามาโดนดันล้มลงไปครับ
โอ้แต่หน้าตากันนี่นักสู้จริงครับไม่มียอมแพ้ครับเพียรโสภาครับ ถีบเข้าไป <laughs> ดูช้าๆอีกทีครับ ดีนะครับว่านวมติดนวมบังครับแม่ไม่งั้นนี่ ได้ลิ้มรสเท้าเพชรน้ำงามอีกทีครับ
เรามาดูกันว่าที่ 3 ของ Four Man Tournament ไทยวัสดุ วันนี้จะเป็นใคร Ladies and gentlemen, and the winner is from the red corner.
และก็เป็นเพชรน้ำงามฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับชนะคะแนนไปได้แบบโอ้โหเตะระเบิดเถิดเทิงจริงครับ แต่ยังว่าก็ไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้ต่อยกันสนุกมากครับ